บรรยากาศพัทยางานเรือตอนนี้นะคะ FC วันนี้เป็นวันไหลนะคะเอ้ยไม่ใช่ ขอโทษค่ะ วันนี้เป็นงานพลุพัทยาวันที่2นะคะ จบวันนี้ค่ะนะคะ รถติดค่ะทั้งไปทั้งกลับเลย ทั้งขาไปขากลับแล้วก็ปิดถนนค่ะนะคะ แต่ตรงนี้นะคะยังเปิดอยู่ แต่ถ้าไปปิดถนนตรงทอร์มินอลนะคะ รถมันก็เลยเยอะค่ะ ทางโน้น ทางโน้นเขาปิดถนนรถเข้าไม่ได้ รถมันก็เลยออกมาทางนี้กันเยอะเลย งานพลุพัทยานะคะ คนเยอะค่ะ วันที่2ค่ะ วันนี้หมดเสร็จวันนี้นะคะ เมื่อคืนนี้คนหลั่งไหลมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ FC นี่บรรยากาศนะคะ